เช้านี้กินข้าวกับไอ้ไรดีอะทุกคนเหอะแล้วเบอร์วันๆเจ็บหัวกับเรื่องกินนี่พอตื่นเช้ามาฉีกตาแกลกก็ต้องนึกเลยว่าทำเมนูไอ้ไรดีพอมาลาดมาพบปลามองเดี๋ยวเราอีแกงส้มปลามองกันถ้าเป็นเมนูที่เราอยากกินวันนี้เราอยากกินน้ำจุบหมูทอดนี่แต่พ่อผัวไม่ควันถ้าให้แกกินหมูทอดละเหือกหลอกแน่นอนน้ำจุบก็แห้งไม่ใช่น้ำแกงน่าว่าเคี้ยวกลืนคอยาว ตึงก็เลยทำเมนูแกงส้มปลามองใส่ใส่ซิมนึกอยากใส่ซิมแกงส้มถึงพ่อผัวได้ราดน้ำแกงแล้วก็กินเนื้อปลาถึงมาพบปลาไอ้ไรโชนี่เดี๋ยวเราอีซื้อไปหมักเกลือไว้ทอดปลาทอดกินกับแกงส้มก็รอยนะเธอถึงการหลบลืมไม่ได้เหนียวหมูปิ้งเจ้าประจำเหนียวหมูปิ้งเจ้ารอยของเหนือคลองซื้อเหนียวหมูปิ้งเสร็จก็ต้องหาน้ำหวานหวานเย็นเย็นชื่นใจสักสองสามขวดเออขวดสิบบาทเองนี่ทุกคนเออเดี๋ยวเราอีซื้อน้ำลำไยเก๊กฮวยแล้วก็นมเย็นไปให้ลูกสาวเหนียวหมูช่วยบำรุงไขมันกับความดันส่วนน้ำช่วยบำรุงเบาหวาน แล้วเบอร์มันกินโรยนี่ทุกคนเฮอพอมาถึงคุณลูกสาวก็จัดเหนียวหมูก่อนเลยเสียงว่าโรยโรยน้ำหวานชอบกินและชอบเปนี่ทำใจไอ้รอยกินเหนียวหมูเร็ดยังไม่พอต่อด้วยนมเย็นว้าร่อยจริงยกหัวแม่มือเลยปานปานเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่ารับรีวิวของกินได้เลย ไอ้แม่ก็หยับคอแห้งแล้วเดี๋ยวชิมน้ำลำไยสักขวดขวดสิบบาทถือว่าไม่แพงกินได้ยังเยื่อกันนุแล้วทุกคนเออชื่นใจนี่ใช่หวานแรงหวานกำลังพอดีเลยนี่ยังเยื่อลำไยกันไอ้เดี๋ยวต้องแก็บกินแล้วแก็บไปทำกับข้าวต่อลาวตั้งน้ำแกงส้มแล้วก็ใส่แป้งหวานกับเกลือตามด้วยใส่ริมแล้วรอไอ้มันเดือดพอเดือดไปสักเดี๋ยวใจก็ชิมแล้วว่าถึงส้มไม้ต้องเติมไอ้ไรเพิ่มเลยอืมเอาทุกคนเออช่วยเราชิมแลทีว่ามันถึงส้มแล้วไหม ถึงทีนี้ก็ใส่เนื้อปลาลงไปแค่นี้นี่ทุกคนเออแกงส้มทำให้ให้แกงส้มวันนี้เราใส่ส้มนาวสามหน่วยนูทำแกงส้มมันก็ต้องเออส้มเออเปรี้ยวนะทุกคนเออตั้งไปให้เดือดเดี๋ยวใจให้เนื้อปลาสุกก็ได้แล้วนี่ทุกคนเออนี่เสร็จแล้วแกงส้มปลามองใส่ใส่ซิมไก่ปลาน่ากินอย่างแรงทำแกงส้มเสร็จก็มาทอดปลากันต่อเตอเขาเรียกปลาไอ้ไรแล้วนะเราลืมรู้สึกว่าอีเป็นปลาเปล่าล้างไม้อะซื้อมาสามตัวตัวใหญ่ๆเลยนี่สี่สิบบาทก่อนเอามาทอดเราเอาไปคลุกแป้งหวานกับเกลือแล้วนะทุกคนเออนี่สีสันสวยงามเกือบไหมแต่ไม่ไหม วางรอปลาสุกกินน้ำแก๊กฮวยสักขวดไอ้มันชื่นใจนี่ทุกคนเออใครอยู่เหนือกองลองไปซื้อจิมแลของร้านจี้ติมอยู่สี่แยกตรงร้านดีเคนั่นขวดสิบบาทเองเด้กับข้าวของเราวันนี้แกงส้มปลามองไรไรริมปลาเปล่าล้างทอดแล้วก็หอยเสียบดองน้ำปลากับข้าวบ้านบ้านทำให้ให้นี่แลตาทอดปลาฉาบไหมทุกคนเออ วันก่อนแกงส้มปลาดิบให้แม่ผัวกินวันนี้ทอดปลาสุกจนไหมเลยหรือล่ะลูกไปดีเด่น เบอร์คนเรามันผิดพลาดกันได้ใช่ไหมอ่ะทุกคนเออนี่หอยเสียบดองน้ำปลาเดี๋ยวลองแกะชิมเล่นๆสักตัวแล้วมันยังแต่ตัวเอียดๆตั้งปีเวลาแกะเราก็ต้องใช้เล็บจิกลงไปปันนี้นี่ตัวเต้านี้เนื้อมันเป็นปันนี้อายทุกคนเออเค็มได้แรงออกเค็มจนไตสะเตือนเลย ถึงวันนี้บ้านเราฝนตกเลยเดินมาแลต้นเลียนต้นแรกนุหล่นจนไหม้สักหน่วยแล้วพอต้นที่สองวันก่อนยังสิบเหลือหน่วยรอบนี้ก็หล่นเบาแล้วทุกคนเออไม่รู้อีหล่นเลยไหมอีได้กินไม้ละปีนี้นั้นอย่าอีร้องเลยนี่ทุกคนเอออุตส่าห์ท่ามาตั้งเจ็ดปี นูถึงนี่แล้วไรมันติดดอกใหม่มากันน่ะ ลูกมันยังไม่ทันสุกเออมันแตงดอกใหม่ออกมาแล้ว แตงดอกใหม่ออกมาก็ไม่รู้อีติดลูกไหมแลตาหล่นกระลุยเลย เหมือนอีร่ำเลยนี่เรา แล้วเสียดายลูกมันใหญ่เท่านี้แล้ว ถึงมันเริ่มมีกลิ่นหอมๆแล้วนี่ ถ้าบนต้นล่วงเม็ดจาดน่าว่าต้องซื้อกินเหมือนเดิมปีนี้อ้ายเสียดายนี่ทุกคนเออรามโค่นปลูกไว้ก็ใจได้เรื่อง